สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
Hello.
Hi there. Hi there. Thank you.
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ ถั่วฟิตาชิโอครับ คาเฟอีนหมดนะครับ
See you later. Hi. Thanks.
สวัสดีครับ อยู่กับตัววิตาชิโอครับ ได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับถั่วฟิตาชิโอครับ คือผมก็อยากเล่นให้จบวันเลยนะครับผู้ชม เพราะเมื่อเช้าผม stream ไว้ สิบโมงของวันที่แปดสิบองครับ ยาวมาเลยยาวยาวยาว
See you later. Hi. Thanks.
ซื้อเยอะเหลือเกินนะครับคุณผู้หญิง สวัสดีครับคุณชายสุดหล่อ พอสิบเก้า เอ้ย พอยี่สิบครับ โอ้โห กระสุดเลยก็ว่า อานูเทล นูเทลล่า นูเทลล่านมไข่ คือไข่หมดนะ ก็ได้อย่าง คือหลังสต็อกสิ่ง อ๋อเต็มอยู่นมเต็ม เราขอเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อน และ เปิดตอนอีกหน่อยแล้วนะจาน กระทิงแดงกินแล้วตด อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูผมเป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ และผมจะอธิบายอันนี้คือเครื่องสแกน ขอขายขาย shelf อะ ขาย shelf อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาท คือถ้ามีของอยู่ในสต็อก ก็คือตามราคาที่เห็นอ่ะ อันนี้สองสองร้อยหกบาท อันนี้สองร้อยยี่สิบสี่ อันนี้คือขยาย นี่สถิติรายวัน อันนี้คือเพิ่มลดเมนู อันนี้หน้า เอ่อเอาโอเค คือถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะจบเลยละกัน
See you later.
อันนี้ part part ที่ห้าสิบแปดแล้วมั้งไม่รู้ ใครติดตามอยู่ก็อย่าลืมดูกันแล้วกันสนุกมากๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลิกกี้สารสิทธิ ขออนุญาตเป็นร้านก่อนนะ มา นี่โอ้โหย ซื้ออย่างเดียวจ่ายบัตรเครดิต คือถ้าเป็นตังค์สดยังไม่พูดเลย ซื้ออย่างเดียวจ่ายบัตรเค แล้วผมอยากจะบอกอีกกฎหนึ่งของการเล่น คือถ้าลูกค้าต่อแถวนานๆแล้วแบบไม่ได้สแกนของ มันไม่ได้ออกไปแต่ตัวเอาของออกไปด้วย คือเราเสียตังค์ฟรีอะเอาง่ายคุณผู้ชม ก็ระวังแล้วกันนะ ระวัง ระวัง ระวังจะเสียตังค์ฟรีและเล่นแบบผมอะและระวังจะเสียตังค์ฟรี คือ ลูกค้าต่อคิวนานเกิน แต่แทนที่จะออกไปแล้วเอาของกลับไปวางที่เดิมไม่ครับ ไม่นะครับ ออกไปพร้อมของเลย คือแบบต้องคิดให้ไวทอนให้เป๊ะ แบบอันนี้สำคัญมาก กับการเล่นเกมนี้ เปิดร้านต่อเลย
Goodbye.
Hi.
Thank you. Hi there. Goodbye.
Hello. Thank you.
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเติมของเลยค่ะ อะไรหมดอ่ะน้ำตาลไอซิ่ง คือเรามีให้หมด มีให้พร้อม คุณคุณขาดอะไรล่ะ แต่ถ้าอันไหนที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อก ผมจะปลดล็อกให้หมดเลย ขอแบบ ขออนุญาตไปปั๊มตังก่อน ตังไม่ค่อยมี และที่สำคัญไม่อยากจะจ้างลูกน้อง เพราะมันมี part หนึ่งที่ผมจ้างลูกน้องแม่งทำช้ามาก กว่าจะสั่งของก็คือผมสั่งของอ่ะ แทนที่จะให้ลูกน้องอ่ะ เป็นคนสั่งคลิกได้เลย แต่ผมต้องกลับมาคลิกเองอ่ะ ผู้เสียเวลา ก็เลยดีดลูกน้องออกไปเลย ผงชา จะบอกนะสต็อกผงชาชัดเจน อ๋ออันนี้เหลือสี่เราจะเอาไปเก็บ ไว้ที่เดิมสต็อก อันนี้สิบสองสิบสองโอเค อันนี้เหลือสิบ โอเค โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เปิดร้านต่ออีกหน่อยละกัน อีอีอีอยากได้กำไรอีก ไม่ไม่ไม่เป็นไร เอาไปนว่า part นี้ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแบตจะหมด คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อยากเป็นคนดังนะครับ อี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 ร้านปิดอยู่เจ๊ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เราไปปิดในร้านดูดีกว่าเพราะลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมา คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า